สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแอ่วที่เชียงใหม่นะเจ้า คลองแม่ข่าค่ะ สไตล์เหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน ไปดูกันเลย
ว้าวว้าวทุกคนร้านค้าเยอะมากค่ะสองฝั่งเลยค่ะทุกคนค่ะ จุดเช็คอินแรกเลยค่ะทุกคนสะพานเหลืองค่ะ คนจะมาถ่ายรูปแล้วก็มาดูวิวตรงนี้ค่ะ สามารถข้ามไปอีกฝั่งได้นะคะ มีร้านค้าเหมือนกันเลยค่ะสองฝั่งค่ะ ถัดมาติดๆค่ะ ก็เป็นจุดเช็คอินญี่ปุ่นค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนจะแต่งแบบสไตล์แบบอาร์ตอาร์ตมาเดินกันเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ บางคนก็แต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นแนวน่ารักน่ารัก ตอนที่มาถึงฝนตกก็ประปรายค่ะ คนก็เลยไม่ค่อยมากันมากมายนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ คนก็ทยอยกันมาเที่ยวค่ะ วัยรุ่นเยอะมากค่ะทุกคน ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้วค่ะทุกคน วันหยุดนี้เรามาเที่ยวคลองแม่ข่ากันนะคะ ทุกคนที่เชียงใหม่ค่ะ